สวัสดีค่ะ พบกับแม่แม่ประมวลชนะจลาดโชติพันธ์นะคะ วันนี้นะคะแม่แม่จะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมชุมชนนะคะ วิถีเกษตรเมืองเพชรค่ะ ที่ซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานและต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้โครงการสร้างองค์ความรู้ด้านการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ในกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์หญ้าแฝก และกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลหลังยุคโควิด สิบเก้า และที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าผลิตสินค้าดีๆมากมายนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์สินค้าชุมชน ดอท คอม ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะคะ มะพร้าวนะคะ มะนาวนะคะ โอ้โห ต่างๆมากมายเลย วันนี้เมเม่พาไปชมเลยค่ะ ตามเมเม่มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เมเม่ก็ได้อยู่กับตัวแทนของชุมชนวิถีเกษตรเมืองเพชรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมเอ่อกำนันจำลองเภาอสุทธิประสิทธิ์กำนันตำบลเวียงคอยนะครับ
ค่ะเมเม่ขออนุญาตเรียกว่าพี่กำนันละกันนะคะพี่กำนันคะเมเม่อยากจะทราบว่าสินค้าหลักๆนะคะ
ครับครับ
ของชุมชนนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้ที่ในสวนก็เอ่อก็จะมีกล้วยนะครับมะม่วง
ค่ะ
มะนาวแล้วก็สินค้าที่เราเอ่อส่งออกอยู่ทุกวันก็คือเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีไก่
ไข่ไก่อารมณ์ดีเหรอคะ
ครับก็คือเอ่อไก่เนี่ยเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติคือธรรมชาติก็คือเอ่อปล่อยเลี้ยงปล่อยนะครับคือพอเขาปล่อยเหมือนกับเราอะได้ปลดปล่อยนะเขาก็จะมีความสุข
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า ไม่เครียดเลยมีความสุขค่ะ
ไม่เครียด พอรู้สึกว่าเขาจะมีสารอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าพวกเราทานเข้าไปแล้วจะทำให้เราเอ่อมีความรู้สึกที่ว่า
อารมณ์ดีไปด้วยเหรอคะ
สดชื่นด้วยใช่ใช่ตรงนี้เราก็เลี้ยงอยู่ซึ่งก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ว่าเป็นเป็นนำมาแปรรูปด้วยตรงนี้นะครับก็เราก็จะมีไข่ไก่เนี่ยอารมณ์ดีเอามาแปรรูปเป็นขนมขนมเค้กนะครับหนึ่งอย่างสองมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งมะพร้าวน้ำหอมเราเนี่ยเราปลูกแบบเขาเรียกปลูกแบบจะบอกว่าแบบว่าสนุกสนุกขำๆนะปลูกแบบคนขี้เกียจ
แรกๆใช่ไหมคะปลูกแบบขี้เกียจขี้เกียจงี้ใช่ไหม
แบบแบบแบบขี้เกียจแบบปลูกทิ้งขว้าง
อ่า ค่ะ
ทีนี้พอปลูกทิ้งขว้างเนี่ยเราไม่ได้ฉีดยา
ค่ะ
มันก็จะเป็นในตอบโจทย์ในลักษณะปลอดสาร
ปลอดสารไปเลยค่ะ
ซึ่ง มะพร้าวเราเนี่ยได้นำสู่ออกตลาดเนี่ยไปขายหลังจวนผู้ว่าในเพชรบุรีเราเนี่ยได้ตรวจแล้วก็คือไม่มีสาร
ว้าว
อ่าก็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 ทำมานานแล้วครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีมะม่วง
ใหญ่มากนี่ค่ะทุกคน
ครับผมมะม่วงนะครับครับมะม่วงแล้วก็มีขนุนมะนาวมีมะนาวมะนาวก็เพชรบุรีนี่ติดอันดับนะพันธุ์แป้นพวงจากที่นี่จะอ่าแป้นพวงจะออกลูกดกแล้วน้ำน้ำดีมาก
ใช่ไหมคะ ค่ะ แป้นพวงเหรอคะ ค่ะค่ะ
แต่ยังทั้งนี้ทั้งนั้นปลูกปลูกพืชทุกอย่างต้องรดน้ำนะตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเราเราเลี้ยงลูกเราก็ต้องอบรมดูแลเขาพอนั้นเขาก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีต่อเรา
ค่ะ ค่ะ จากที่แม่แม่ฟังแบบพี่กำนันนะคะแม่แม่ก็จะเห็นถึงความใส่ใจนะคะถึงการดูแลนะคะในเรื่องของการแบบเกษตรปลอดสารไม่ใส่สารพิษนะคะไม่ว่าจะเป็นผลผลิตต่างๆเนี่ยเห็นได้เลยว่าลูกใหญ่มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ก็เป็นไข่ไก่อารมณ์ดี
ครับ ครับครับ ใช่ครับ
ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นเลยปลอดสารด้วยอารมณ์ดีด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะตั้งแต่อาหารการกินของไก่เลย
แล้วก็ลดต้นทุนก็คือว่า
ลดต้นทุนด้วย
เราให้เขาทานบางทีเรามีกล้วยจาก ในไร่เนี่ย
ที่เราปลูกเอง
ปลูกเองเรากล้วยมันหักเราก็เอากล้วยมาให้เขาทานเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ได้ทานผลไม้เหมือนเหมือนคนเราได้ทานผลไม้ก็จะ
อืม ค่ะ
ดูดีขึ้น
อ่าค่ะ
นะครับอืม
โหเป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าแค่แบบว่าเริ่มต้นจากการที่แบบ ลองทำทำดูยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะแต่พอไปไปมามาผลผลิตกับเก็บเกี่ยวได้แบบคุณผู้ชมดูลูกสิคะใหญ่โตมากๆเลยแถมยังไข่ไก่แถมยังมีขนุนต่างๆมากมายเนี่ย
ครับ ครับ
สร้างรายได้ให้อีกนะคะแถมยังเป็นอะไรที่ปลอดสารและสร้างชื่อเสียงนะคะให้จังหวัดเพชรบุรีและก็ชุมชนกลุ่มนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ก็ต้องขอขอบคุณพี่กำนันจำลองมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ